ย้อนศรไม่พอนะคะ ดูนะคะ นั่งรถแบบมีประมาทมากเลยค่ะ ซอยไปรษณีย์ซอยสิบสามทับสองค่ะ
Next year maybe I get two, but this year.
พอดีเขาย้อนศรลงมาค่ะ แล้วก็จะทางนี้มันจะเป็นวันเวย์เนาะเพราะว่าจะมีรถรถเก๋งมาฝั่งนี้
อืม ครับ
มาฝั่งนี้แล้วก็เขาก็จะย้อนศรลงมา
อืม อ้าว
ย้อนศรลงมาแล้วคราวนี้มีมีพี่ขี่มอไซค์มาเขาบอกว่ามันเป็นวันเวย์เธอต้องอ่าถอยรถกลับ
ครับ อืม ครับ
แต่เขาก็โวยวายบอกว่า
อืม
อ่า fuck you เขาพูดอย่างนี้
อืม ครับ
ก็เลยคราวนี้ก็มีผู้หญิงที่เขาทำงานร้านนวดเขาก็เดินไปบอกว่าเธอทำแบบนี้ไม่ได้นะมันอันตรายอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ฟัง
อืมครับ ครับ
แล้วเขาก็แบบ อ่า มีคนมาบอกหลายคนแหละ แล้วเขาก็เลยถอยถอยกลับไป
อืม
พอหลังจากนั้นรถเก๋งไปแล้วเขาก็ อ่าเป็นเครื่องไปเลย
ปื๊ดยาวไปเลยอืม
ใช่ค่ะ
ย้อนไปอีกใช่ไหมครับ
ใช่
อืม แล้วหลังจากนั้นมีเจ้าหน้าที่อะไรมาจับไหม มีตำรวจมาจับ
ไม่ตอนนั้นมันมันแป๊บเดียวอ่ะมันไม่นานอ่ะใช่ค่ะ
มันอ๋อมันฉุกละหุกไหมมันเร็วไปอืม ครับ
เลยแค่นั้นแหละเขาก็ออกไปเลย
ครับ อืม พอเราเจอเหตุการณ์เงี้ย เห็นต่างชาติขับรถเงี้ย เรารู้สึกไงบ้างเงี้ย
ตกใจเลยว่า เอ้าทำไมทำแบบนั้นเมาหรือเปล่าอะไรอย่างเนี้ย
อืม อืม
แต่ว่าก็ไม่มีผู้หญิงที่นั่งข้างในก็จะไม่ใช่คนไทย
อืม
อย่างเขาก็จะเป็นต่างชาติแบบรัสเซียอะไรอย่างเนี้ยประมาณเนี้ยค่ะ
ครับ
เพราะว่าที่เท่าที่มองไปเห็นอะไรอย่างเนี้ย
อืม ครับ
ก็เลย ก็เขาก็ไม่ฟังที่คนที่แบบรอบข้างที่เขาบอกอะไรอย่างเนี้ยค่ะ
อืม ครับ อืม อันนี้เราอยากฝากให้เจ้าที่ตำรวจที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี้ยเขาช่วยมาดูเงี้ยไงบ้าง เข้าช่วยดูแลไหม
โอ้ยแบบนี้เจอบ่อยเนี่ยในซอยเนี่ย
อืม
มีประจำเลยที่ย้อนศรอ่ะ
ครับ
ซอยเนี้ยย้อนศรแบบทุกวันเลยค่ะ
อืม อืมก็อยาก
ทุก แบบวันหนึ่งนี่หลายๆเลยส่วนมากจะเป็นต่างชาติ
ครับ
แล้วบางทีก็ขับรถแบบอ่าเอาพวกเครื่องเสียงอะไรอย่างเนี้ยใส่รถอะไรอย่างเนี้ยมาเลยค่ะ
อืม อืม แล้วขับมาประมาทหวาดเสียว ขับเร็วๆอย่างนี้ใช่ไหมพี่อืม
เร็วเลยซอยเนี้ยเป็นซอยที่แคบแล้วก็รถเยอะแต่ว่าขับรถเร็วมาก
ครับ โอเคครับ
ค่ะ